มาแล้วครับผู้จัดการ
เอาละฉันว่าเราขาย ฮอทดอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรามาลองเปลี่ยนอาชีพมาขายไอติมกันดูเห็นไหมลูกค้าเข้าเลย
อุ้ย ฟ้าและสีชมพูสีฟ้าและสีชมพู
ฟ้าเอ้ย
แล้ว
ไปเอาไป ได้
ไม่ใช่เอาใส่อันนี้ก่อน
โอเคโอเค
ใส่ยังไงโอเคยังไง
อ่าเสิร์ฟสตรอเบอรี่โอเค
วาง เฮ้ยทำไมมันลอยอ่ะ
เอาละเอาให้ลูกค้าซะไปเอาให้เขาเฮ้ยคนตกไปละ
อันนี้เหรอ ยื่นให้อย่างนี้เหรอ หรือวาง
ใช่
แล้วทำไมลูกค้าไม่กินอ่ะ ผู้จัดการครับลูกค้าไม่เอา เอา คือจิ้มเข้าปาก
ไหนเอาไปดิสิ
เอาหายเอาแล้วไง
อ้าว แล้ว
สีฟ้าสีน้ำตาลครับ
เอาละสีฟ้าอ้าวกดผิดละเอ้ยสีฟ้า อ่ะ
เดี๋ยวผมเตรียมโคนให้
สีน้ำตาลไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ย กาแฟ นี่แกกินบลูเบอร์รี่กับกาแฟงั้นเหรออ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อุ้ยเหมือนมันมีอะไร
เออพนักงาน
โอ้โห ไอเหมือน
มันรวมกันไปแล้วอ่ะ
มันเหมือนไม่ใช่ยังไงไม่รู้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่แดก อ้าว อ้าว
กิน
เอาละแล้วก็
กิน
กาแฟ
ผู้จัดการครับขอไม่กิน
นี่อันนี้ถึงจะถูก และแกก็คลิกขวาสิเอาให้มันไป เอาไป อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าว ไม่ใช่นี่บลูเบอร์รี่กับ
โอ้
coffee เอาไปแดกดิ อ่ะใส่มือ <laughs> นี่กูต้องป้อนไหมกูต้องป้อนมึงหรือเปล่า
กินไหม
แดก เอาล่ะฉันว่าเริ่มกิจการนี้เริ่มไม่ค่อยโอเคกับเราเท่าไหร่ละ
มันเสียงอะไรครับผู้จัดการกระโดดรอบเต้นตึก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 อยู่อ่ะ
เออ เอออ้าว อ้าวอ้าวมันบอกว่าไม่ใช่ออเดอร์ของมัน
อ้าวมันเอาไปแล้ว
อ้าว เหี้ยอะไรมัน เออแดกเลย ลูกค้าเออแดก
ไม่ผู้จัดการต้องใจเย็นๆกับลูกค้านะครับ
แล้วก็สีขาววานิลา อ่ะไอ้หนุ่มเอาไปเติบ ขนมทางซ้ายโอ้ยตายเสียไปลูกค้ามันเยอะแบบนี้เอ้าไม่ใช่ของมึงไอ้เวส
เอา มันเอาไม่เฉย
ไม่ใช่ของมึง
มันเอาไม่เฉย
ไอ้เวสเอ้ย
หรือว่าเราแค่ต้องวางไว้ข้างหน้าเขา
เออ แกตั้งโคนใช่ใช่แกตั้งไว้ตรงนี้แหละ โอเค อ่ะนี้ เอ้าไม่ใช่ของมึงอย่าเพิ่ง
เอา <laughs> ยังให้ไปหมดเลยเขารีบอ่ะลูกค้ารีบ
ไอ้ตายสิเราสั่งคนมาเพิ่มอีกคนจะหมด
เอาคนนี้เขามาแทรกคิว
ไหน
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สีชมพูสีแดง
เออสีชมพูแล้วก็อะไรนะสีแดง
สีแดง
เออ แล้วก็แปะเข้าไป เออ ตั้งให้มัน
ไปแล้วเอาไปแล้ว
ไป ทำไม มันเลอะเลอะเลย
คนเราหมดครับ
ฉันสั่งมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปรับ อ้าวผู้จัดการไปรับเองเหรอ
มารับ ไป
โอ้โหโยนอย่างนี้เลยเหรอ
ไปเราต้อง เร่งงานเร่งให้ไว
ได้ครับได้ เอาแท่งโคนมา ปั๊บตั้ง ผู้จัดการครับ ผมต้องตักเสิร์ฟแล้วเพราะลูกค้า จะไม่เอา
ตักเลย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  เฮ้ยมีโคนฟรีหนึ่งอันสงสัยเขากินแค่ไอติม ไป
สีฟ้ากับสีแดง ปึ๊บ
ไม่ตัก เอ๊บ
เอา
เอ๊บ
ได้แค่สีฟ้าเขาก็ไปเลย
นั่นน่ะสิแล้วก็สีขาวปึ๊บ
สีฟ้าสีฟ้า
ปึ๊บ ไป นี่ของมึงอ่ะ
หล่นมันหล่นลงไปพื้นน่ะผู้จัดการ
<laughs>
โอ้โห
เออ
ผมรู้แล้วว่าคนเราไปอยู่ไหนหมด
เออ แคนเวตอีดิทอ้าวเฮียมันบอกว่ารอไม่ได้แล้ว เอาแดกกันนี่แหละก็อันนั้นถูกแล้วของมึง เหตุตายที่ลูกค้าไม่พอใจอย่างหนักเลย
พอลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าที่หล่นอยู่ข้างหน้านี่ลูกค้าทำไมไม่เก็บกิน
เออ ป้อนมึงยังไงเนี่ย เอาละเข้าโคนไปสิเออ อ่ะ ของมึงอ่ะ ไอ้หนุ่ม ได้แล้วครับอ่า
โอ้ผู้จัดการแขนผมแขนผมแขนผม
อะไร
ลูกค้าเอาแขนผมไปด้วยผู้จัดการ เขาแขนผมไปด้วย แขนผมโอ้มาแล้วได้คืนแล้ว
แก อยู่แก
ผมเพิ่งได้แขนผมคืนมาเขาเอาแขนผมไปด้วยเมื่อกี้เอาไปทั้งโคนเลยอ่ะ
อ้าวกินอะไรวะหนุ่มบลูเบอร์รี่กับ coffee กันเหรอ
ไอ้เขากินบูดี้คอฟฟี่วะ
เอ้ย กินอะไรเนี่ยเอ้ย
ตั้งอ่ะ
เฮ้ย
เอาหยิบดิ
เฮ้ย
แขนกูเป็นอะไรเนี่ยแขนกูเปี้ยแล้วขอเอาไปเนี่ย
เอาละ เนี่ยของมึง เอาไป มึงแดกอะไร
จึ๊บ
อ้าว ทำไมมันไม่เดินเข้ามาในร้านเลยไอ้เหี้ยนี่เป็นอะไร
มันปล่อยให้เขาแทรกคิวอ่ะผู้จัดการ
สตรอเบอรี่เอาละ <laughs> ไม่เป็นไรใครมาก่อนได้ก่อน <laughs> เออ
ไม่ใครมาก่อนไม่ได้ไงใครมาเข้าแถวก่อน
อันนี้ของมึง
ปึ๊บ
เอาละแต่ว่าเราต้องตั้งโคนข้างหลังแล้วล่ะเราไม่ควรมาตั้งหน้าแม่งหยิบแดกที่ไม่ใช่ของตัวเอง
โอเคเอาเราจะไม่ปวดหัวเราหันไปหันมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาละ เอานั่นแหละแกเอาไปไว้มันนี่นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ครับ
เออ แล้วไอ้เสื้อแดงแกไม่เหยียบเข้ามาล่ะ มานี่
เดี๋ยวก็มีคนมาแทรกคิวเขา
เออ เอออ่ะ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 ไอ้ติ๊บกูไอ้ติ๊บกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หาไอติม
สตรอเบอรี่
เอา ผู้จัดการถ่ายไอติมเรากระเด็นกระดอนไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเราขายแบบอินเดียสไตล์อินเดีย
เราไม่ให้ไปทั้งถาดไปเลยล่ะถ้างั้น
อะไร เคาะมันลงไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปตายสิทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้วะเนี่ยใครจะเปิดร้านไอติม
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย ไม่ได้แล้ว
สักครู่นะผมกำลังวุ่นวายกับแขนผมอยู่
เฮ้ยไอติมหนึ่งรสชาติเราหาย
กระเด็นไปไหนอะ
<chuckles> จะเห็นมันจมไปในโต๊ะ ไอ้ตายสิช็อกโกแลตหมด
เอา
<chuckles> สั่งซื้อ เอาละ coffee งั้นเหรอมานี่ ฝนใช่ไหมที่ตกอ่ะเอาไปเอาไป เอาไปเสิร์ฟลูกค้า
เขาเอาแค่อันเดียวเหรอคนไหนเนี่ย
ตอนนี้เลยคนข้างหน้านี่เสื้อเทา
ปิ๊กปิ๊กแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวจะไปรับเอง
ไปเลยครับ
ให้ตายสิ ช็อกโกแลต
อ๋อนี่ไงเราต้องทำออเดอร์ตามนี้หรือเปล่า หรือไม่ใช่
ไม่ใช่มันดูว่าขายเท่าไหร่บลูเบอร์รี่กับ coffee นะ
ปึ๊บ
บลูเบอร์รี่
ปึ๊บ
add เข้าไป เอาละไอติม coffee เราหมด เอาไปนี่ของมึง เราก็ทิ้งไปเลย
ครับ
เฮ้ยไอ้ลูกมือแกมาซื้อของให้แทนฉันได้ไหม
ซื้อของตัวไหนแล้วครับ
ฉันซื้อไม่ได้ เนี่ย
เข้าโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับ
ได้
มันเด้งออกครับ
ใช่ฉันก็เป็นฉันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
คอมน่าจะคอม error หรือเปล่า
ผมแบบ
ฮะอ้าว
จบละ ไอ้ตายสิเรารวยเละ อ้าว
บวก144 บาท เย้เราเปลี่ยนจากไอศครีมมาเป็นเสิร์ฟพิซซ่ากันเถอะ ไอศครีมเราเกือบไม่รอดนะครับ
ไม่ไม่ไม่เรารอดเรารอดเราเก่งมากสกิลเราทำได้ดีมาก
โอ้มันต้องอะไรก่อนแต่งหน้าก่อนเหรอ
ของซื้อของขายมีแปลงของนี้
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้าบอกว่าอยากได้ หน้า อะไรอะหน้าแฮมเหรอ
ไอ้ตายเลยมันยากขนาดนี้ แล้วเราก็ต้องจุ่มอ่ะ
ต้องเอาอะไรใส่ก่อน เดี๋ยวผมไปดูใหม่ก่อน สีแดงสีขาวสีชมพูครับ
เปิดมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ตายสี่หกหมดแล้ว แป้งพิซซ่ามา
เอาที่ตักที่ตัก
แป้งพิซซ่าอยู่ไหน
ตัก นี่ไงแป้งพิซซ่านี่ไงสีแดงแล้วก็
เออ
สีขาว
แฮม วาง ขาว เอ๊บ
เออ ไปเอา
ตรงนี้ เอ๊บ
เออ เอ้ยคุณที่สมกับเป็นเชฟตัวจริงว่ะ
เอ๊บ แน่นอน
เออวางไว้นั่นแหละ
จะ
ทำสองอันทำอีกหน้าหนึ่งรอเลยครับ จะออกมาทำไมมันยังไม่สุก ยัดเข้าไป
จะเอาเข้า
ยัดเข้าไป
จะเอาเข้า
เชฟยัดเข้าไป
เอ๊บ เล็งกันโอเค
เนี่ย ทำอีกหน้าหนึ่งรอแป้ง
แป้งแป้งอยู่ไหนอีก
อยู่ในตู้เย็นเหรอ นี่ไงแป้งอยู่ในตู้เย็น
เอาล่ะเอามารีด
อ้าวไม่ใช่เหรอ ลองรีดก่อน เจ็ด แต่งหน้านะครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟ สุกหรือยังเนี่ยดูไงว่าสุกวะ
เอาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ ดำปี
เฮ้ย เวท
ดำปี
แกทำอะไรของแกน่ะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนเผื่อลูกค้าเอ้า ตกพื้นตกพื้น
ตาย
ไม่ได้ลูกค้าต้อง
แล้วแกก็บังไว้ไปเนี่ย
อันดับหนึ่งเก็บมา มันเก็บไม่ได้แล้วครับผมขอโทษครับเชฟ
แกมันกาก แดกอะไรแดกอะไร
เสิร์ฟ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 
โอเค
กินหรือเปล่า กินไหม กินไปสิ เนี่ยพิซซ่าเนี่ย
แกไปใส่จานอะไรเด็กโง่
เอาเหรอไม่ได้เสิร์ฟอย่างนี้เหรอ อุ้ยแต่ว่ามันไม่มีหน้าสีชมพู
ใส่จานไปสิ
ไม่ต้องหยิบออกดิเชฟ
อะไรนะ
เอาออกมาเอาจะดีผมหยิบออกให้
เอาออกเลยอะ
นี่ไง
ได้ไงวะ
เอา เชฟ
หน้าหายหมดแล้ว
ใช่หน้ามันกระเด็นหายหมดครับ
จะว่า มันเราไม่บอก ไปออกจากร้านกู ออกไป ออกไปหมด
เชฟผมหยิบพิซซ่าไม่ได้
กูจะปิดร้านแล้ว กูจะเปลี่ยนอาชีพไม่เอา ไม่ขาย
พิซซ่าแม่งลำบาก